ข้างไม่ข้างข้างข้างไว้ เอาล้อล้อล้อ เออนั่นข้างแม่
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิผิงไฟแหละครับยามแลง จีเขา ซุ่มกัน ไปเบิ่งครับ พี่น้องครับ ไปครับ นี่ครับ กำลังซุ่มกันจีเขาอยู่ครับ หนาวครับพี่น้องครับ
นั่งไม่
น้องไม่
ลุกขึ้นนั่งใหม่
ลุกขึ้นมาลุกจักเตีย
บอกให้ลุกขึ้นนั่งไม่ก็บ่นั่งแย่
ทั้งหมด มึงมาทั้งหมด
มื้อนี้หนาวครับมื้อนี้หนาว
ลุกขึ้นมาจันดา เอาเด้อลุกขึ้นแม่ละมึงแล้วต้องลุกขึ้นเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่บ้าน
พี่น้องครับ เลยดังไฟจีเขากันกิน
สินโต สินเฮีย
จี้เขาไว้
ใหม่หรอเขาไม่ใช่หอมนะ
ตีนสินว่าเอา
สินบ่เอา
ที่เขาบรรยากาศที่เขาหนาหนาว
เอา
เขาอุ่นแล้วอุ่นอีก
กี้เขาแต่
ว่าเบิ่งกันล่ะ
บรรยากาศที่เขาหนาหนาวเด้
เฮ็ดนี่จีเขา
อพี่น้องเอ้ย
เขาข่อยนี่อุ่นแล้วอุ่นอีกแต่บ่เป็นคือเขาอีแม่เด้อเขาข่อยน่ะ
นี่คือการหนาหนาวของบ้านอีสานบ้านเฮา
นะปั่นเขาอยู่
ที่เขาคือทอดอดีต
ข่อยก็อยากหัวกันเด้
สมัยเป็นเด็กหน่อยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากี
เขาอีแม่ก็อยากหัวกันเด้
หนาหนาวมากกระดังไฟกี้เขาน้ำเสายำแรงตัว นี่คือ อดีต
ไปหาปลาบ่ได้ได้มันหนาวเนาะลงน้ำบ่ได้กี้เขากิน
ของคนอีสานบ้านเฮา
สมัยเก่าแม่นบ่
อันจี้เขานี่บ่แม่นว่าบ่มีหยังกินติ
ของสมัยเก่าสมัยโบราณโบราณเขายังกี้เขารักษาโบราณโบราณไว้อยู่
มันง่ายเด้มันง่าย
มีแต่เขาเออ
หน้าหนาวบ่ได้พิง
แต่ว่าสมัยใหม่ก็อยากกินจีเขาคือเก่าล่ะครับ
เออ ตะกี้ว่ามีหยังกินแม่นบ่
บ่ได้ผิงไฟซื่อๆผิงเอากี้เขาพร้อม
ต้องจี้เขากินกับปลาแดกบอง
เขาเย็นเหลือหลายซั่นเด้
บ่มีในบักขามขัวเลยไม่มีบักขามสุกปิน
เย็น
บกกับเบิดแนวแล้ว
บกกระเบิด บกกระหมดแนว
หน้าเดิมๆครับ
มากบกก็บ่มีผ้าดอก
หน้าเก่าๆเดิมๆนี่ละ ก็มีแต่พี่แต่น้องเนาะ จักสิไปทางไหนครับ ไปไกลแน่กับโควิด ก็เลยดังไฟฝิง หนาวแก้หนาวสักอะ
ดังไฟผิงกันหนาว
อ๋อเดี๋ยวอีตัวหมู
จีเขากิน
เอาเส้นปลาแดกบ่
ยามมื้อแลงครับตอนนี้ก็
ผู้ใด
ไป6 โมงแล้วครับ
เอาคือเบาจานมาว่างเนี่ย
น้องว่าอันหมูบ่ได้ยินบ่
กินน้ำแรง
เอาหยังแล้วน้ำปลาไหมล่ะ
ซุ่มแซวกันบ่ได้ไปข้างนอกข้
เอาน้ำปลา
เออน้ำปลามาเส้นนี่สิจี้ให้เขาให้เบิดนี่ละ
างล่างเพื่อนดอก ซุ่มแซวกันคือกันจี้เขาจี้น้ำจี้เขา
เอา จานมาว่างไว้ล่ะ
อุ่นสองนั่นแล้ว
สู้พี่สู้น้องสู้ลูกสู้หลานกิ
เมื่อได้กับกี้แต่เขาซุ่มกันกินว่าท้องอืดเลย
น
อุ่นสองมื้อแล้วนี่เขาอุ่น
แต่ละมือแต่ละมือจี้เขาซุ่มกันนี่แหละครับหน้าหนาว
เขาเย็น
โอ้ควนไฟพี่น้อง
มามามา
อาบแล้วเด้
หน้าหนาว
อาบแล้วเด้
มาเปลี่ยนเมื่อกี้เขา
ลิ้นอาบน้ำแล้วเด้
ควนไฟพี่น้องวะ
มาจี้เขาจี้เขา เบิดปั้นนี่คือสิคักเนาะ
ผู้ดีควรใส่
ปลาแดกบองไอ้ข้างใน
ดิ
หมาเหงา
ขี่หายควรหนีครับ
แม่น
เออเบียวถึงอ่ะ เบียวถึงเนี่ย เบียวไม่ถึงปลาแดก
ผู้ใดถือควรก็อดเอา
คัน
ถืออะไร
ถือได้ผู้ดี
ถืออกถือใจอะกด
เอออย่างนั้นแหละ
ไลค์กดแชร์ให้แน
คอยบ่ได้เข้าไปเบิ่งมึงข่อย
่
โอ้ย
เข้าไปเบิ่งจะ
คันถืออกถือใจก็ได
มีไส้ปลาแดกบองด้ว้ย
นี่กี้เขา
<laughs> ใส่ปลาแดก
ของโบราณโบราณเฮา <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ว่ากี้ตะโดนแล้วล่ะ
เข้าไปเบิ่งยังกดถึงใจได้แต่ว่า
โอ้ย
เด้อครับ
นั่นไปยายหอมไปดังนั้นมันก็ไปหาเรา
ผู้เฒ่าผู้แก่ว่ากี้ตะโดนแล้ว
จี้เขาใส่ปลาแดก
คนนี้เฮากี้น้ำนั่นน่ะ
ตะกี้เรานั่งหันมันก็ไปหาเรา
ข้าวไหม้ข้าวไหม้ครับหอม ทั้งหอมทั้งกี้นี่ล่ะข้าวไหม้ข้าวไหม้ ข้าวไหม้ข้าวเหนียวข้าวไหม้ อีสานบ้านเฮา
นี่คือพอเยล้านเด้อพี่น้องเด้อจำหน้าจำตาไว้
จำไว้ครับ
เฒ่าแจลงสีครับ
รอกอหมูพญายล้านรอกอหมู
นี่ละครับ
น้องลุงไม้ล่ะ
เฒ่าแจลงสี มีพี่น้อง
น้อง
นี่แต่พี่น้องกันนั่นแหละ
มาซุ่มกันฝิงไฟจีเขากินแล้วแรงครับ
ลุงไม้ล่ะ
สายบุปผามาตะนั่งนะครับเด้อ พี่น้องทางสารคามมันเบิ่งเด้อพี่น้องทางสารคามก็ได้ ทางบ้านนั่น ยังล่ะฮะ
ใส่ปลาแดกบอง
นี่เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ
บ้านนั้นทางสารคามบ้านยังล่ะบ้านนั้น หมออำเภอแก่ดำก็มี
เออยังจะหลักจะหลัก
ชัยภูมิสารคาม
สารคามเนี่ยบ้านนั้น
คืออยู่ใช่
นั่นบ้านนั่นก็บ้านพอไหมบ้านพอไหม
บ้านนาพู
บ้านนาผู้อะไรบ้านนาผู้ทางสารคามบ้านนาผู้ น้ำขุนบุพามาตะนั่งนะครับเด้อนี่กี้เขาอยู่นี่ <laughs> แม่นเบิดละซุ่มนี่
โอนบุ๊บคะ
ตระกูลครับ
ตระกูลบุพาแล้วนี่ครับ
กินไหม ใช่ไหม
ขันอยากเบิ่งบ้านบุพามาตะนั่งก็มี
นี่
ซุ่มเข้าไปเลยถ้าเบิ่งอันนั้น
เนี่ย
ทางอัน
นั่นพวกปลาแดก
เบิ่งทางกันละ
นั่นพวกปลาแดก
YouTube
พี่ขี่แล้วนี่
บ่แม่น
เบิ่งทาง YouTube มาแม่นอีหยัง
เล่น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 มาลูกมา
ไปยังหมายเบิ่งทางหยัง
เปิดทาง YouTube ครับ
เบิ่งกันเด้อไว้บ่เตียนติ่นก็ได้
พิมพ์เข้าไปครับ
ตาวายบ่ไหว
พิมพ์เข้าไปทาง YouTube ถ้ายังไม่ทันเห็นครับ ลุงหมาย ไดสตาร์ครับพี่น้องทางสารคามทางบุรีรัมย์ทาง โคราชก็ได้
โคราช ใจพุ่ม
ล่ำน้องกี้หลายดิ
พี่น้องทั่วๆไปทางภาคอีสานเลยครับ
พี่น้องหลาย
โอ้ยสาหัว
ทั่วประเทศครับ
ฮะ
ถ้า
สายบุพามาตะนั่งเข้ามาหลายอยู่ดอก
คนนั้นจะเลี้ยง
กดไลค์กดแชร์ให้แน่ถือโอถือใจบ้าน
เขาเลี้ยงกันซุ้มเขาอ่ะ
บุพาเฮาก็ได้
โอ้ถ้าไหนนางไปเอากระมัง
ซุ้มแม่ค้าบ่
เออกำนันเพิ่นเอาหมูมาสิเห็นเอาหมูมาให้เพิ่น ลองกิน
เปาเปากินข้าวจีไหมเปาเปา
ใหญ่ว่า ย่างอัน อยากคิ้วให้กินแน่
ก็หมุนไว้แต่ปัญญาล้านพันอยู่ แล้วอยากกินบาร์บีคิว
ต้องมาเช้านี่ อันคิ้วให้กินแน่
ท่านละเนาะว่าท่านอะไรนี่
อันนั้นแม่ย่างแม่
เฮ็ดบาร์บีคิวเป็นบ่ถามบักไปเห็นเด้ถามบักไปเด้สูตร
นั่งกินไปนั่งกินนมอยู่นั่น ใช่
จังไหน
ไปนั่งกินนมอยู่นั่น
ย่างปลาหมึกน้ำเนี่ย
นี่ใส่รองเท้าด้วย
เย้ มึงเด้อ300
กินข้าวไหม
เตะเจ้าละ
เดี๋ยวว่าใส่เงิน300บ่เอามาให้กูเนาะ
มันเดี๋ยวบ่ตันโดน
ครับปานเขาจะแนม
พูดว่าเฮ็ดเจ้าก็ไม่ได้กินดอกสิหรอก
เขาเอิ้นน่ะเขาจะเอาว่าเอา ไฟนั่น
เอา
ขับรถเจอปั๊บ
กินไม้สองไม้ก็เอาละ
ไป
ยังอ่ะ
คุณว่า
เอากะสิบ่เมื่อพร้อมบ่เฮาจังได๋
เมา
เอาหยัง
บ่แปลว่าก่อนเมือนกับลุงตุงนั่ง
ก็หลายเดี๋ยวเอาไปไว้บ่
จี้ครับเขาจี้
เหมือน
เอาไป
จี้
กัน
เบิดอยู่บ่
แล้วก็
ไปหาข่อยละน้ำนมเส้นจีนไปกิน
ผู้สาวก็มักด้วยครับเขาจี้ก็ได้
เออมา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 
สั่งไปสั่งนมเส้นใหญ่หมอนไว้แต่มันบ่ได้
กี่ใบปลาแดกบอง
อร่อยไหมเปา
สั่งข้าวอีกแล้ว
อย่าบอกนะมื้ออื่น
นานากี้เขากี้ใบปลาแดกบอง
ฮะเมื่อมันมาอยู่กว้าง เขาต้องฝากไปเอาแบบว่าไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้ง
เอาสั่งโดยเฉพาะอันต้อง
เออตั้งโอ้สั่ง
บางคนก็สิเอาทานไปหนึ่งเขา ละแรงคำมาแรงมา
มันยังเวมันหนีไปทาง
โอ้ควนพี่น้องเลย
เอาน้ำ
นี่เลย
เดี๋ยวล่ะ
เอาก็ไปเจ็บคอ วันนี้ร้านมาสดๆสวรรค์ดอก
วาย
เจ็บคอเจ็บคอควัน
มึงอะมึงอะละ
มาทันทีเลย
ไปเอาปลากัน
คิดเลาะๆอยู่นี่
เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเสียน้ำนั้น
นี่มึงบ่เล่นแต่กลางถนนเลย เอิ้นก็บ่ฟัง
โอ้ยเอารถมานำเอารถมานำเวลาไปเอารถมานำเร็ว
คนคนคน
เวลาไปเอารถมานำรถที่เหยียบรถนะรถที่เหยียบรถอีน้อยไหม
ควันแต่นี่คือบอน
เออไม่
คือบอใส่ให้มัน
มึงมีคนธรรมดาล่ะ ถ้ามันลุกคนหน่อยบนเร็ว
เห็นบ่ เอากินกินนั่งลง กินน้ำแดง
อ๋ออีลานั่งสุดละ
อร่อยไหมเปล่า พี่ไปยังไปดังไฟไปที่เขาไปยัง
อีปูอีปูที่พาลงอีกอีปู
นี่ยัง นม อันจะเอายัง
มีสีขีดท่านไปเฮ็ดหยังอ่ะ
เนี่ยเอาใส่เอาใส่เขาจำ
หนึ่งเขามันตัว
เจ๊จำนี่เจ๊น้ำปลานี่จำ
อ่ะซูมหา
เพิ่นเมื่อกี้พี่เตี๋ยอันสิล่ะกันควันไฟอันจริงๆไฟก็
จี้เขาครับ กินผู้ละปั้น กันแล้วแรงไปมื้อนี้
ลูกเล็กเด็กหน่อยเมียนเบิด
กินจี้เขาให้แล้วแรง
ปลาแหลกบอง
กับ
บ่ได้ไปกินร้านอาหารภัตตาคารดอกพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกบอง
โควิด
กินตามวิถีไทยนี่แหละวิถีโบราณนี่แหละ
มันโควิดครับ อยู่แม่กลับบ้านกลับซองไม่เอากินกับจี้เขากินนี่แหละครับพี่น้องครับ
พูดเพราะจังเลย
ปูแม่มก็
พูดเพราะจังเลยที
ปูแม่มต้องเสียติ
จังเลยนะ งามเด้อติดปาก
อร่อยไหมอังเปา น่าไปกินนะ
กันถือโอถูกใจกดไลค์กดแชร์
แบดเบิด
ขาดแบตมาแล้ว
กดไลค์กดแชร์กัน สายบุพาปาตนังเฮา
ป่าน
ใคร
นี่ก็ฝากไปทางใต้นะสนับสนุน
เออ ทางใต้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แกกันนะ
บอกพี่บอกน้องกด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์ให้แน่
ให้ Lung Mai Lung Mai ไดสตาร์กันนะ
ตอนเรียนไปอยู่นั่นล่ะ
ให้เป็นกำลังใจกันนะได้คลิปดีๆได้
มันบ่มีไผ
เห็นกัน
อยากอาย
กินแล้วก็บายนม
ว่าปีใหม่ครับต้อง
นอนกับไปมันซึมกับไป
นอนนะมึงกิน
เฮ็ดใหม่
ลุงไม้ได้สตาร์ป่ะ
ลุงไม้ไดสตาร์ครับ
ลุงไม้ไดสตาร์กดเข้า
กดเข้าไปเลยครับทาง YouTube ครับ
เดี๋ยวได้บอกเลขนี่จะหน่อยได้บอกเลขนี่ จะได้บอกเลข
จำเอา
ถึง2ตัว3ตัวมันเด้อเลขนี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังมันบอกเดี๋ยวนี้
เร็วๆแม่จำให้แล้วแม่จำให้แล้วอ้ำ
หมอได้บอก
โอ้อาจารย์นี่เนาะ อาจารย์ท่านจะปล่อยเท่เลขนี่ ท่านเขาเบิ้งก็ดูว่าหูรวดรวยรวดผู้ใดเดี๋ยวอยากเขาเบิ้งอ่ะ ท่านว่าเขาเบิ้ง อาจจะพลาดโอกาสจะได้
ปล่อย
อาจารย์
ท่านถึงเวลาปล่อย
อาจารย์จะปล่อยเลขครับ
ท่านปล่อยเลขปล่อยเบอร์ดอกเดือนนี้
โดนยังไม่ท่านปล่อยครับใกล้ๆเลขสิออกไปแล้วอาจารย์
ใกล้ๆได้ออกเขามาเบิ้ง เขาเบิ้ง
อาจารย์สำราญสิปล่อยครับ
สิปล่อยให้เบิ้งดอก
ปล่อยงูสิเนาะ
นี่ครับพี่ตะพีเต้นน้องลูกหลาน พี่น้องก็เบิ้งเอาครับปีใหม่ครับมื้อนี้ เป็นมื้อปีใหม่ครับ
โอ๊ยพอแล้วล่ะมันเข้ม
ก็เลย ไล่ให้พี่แน่พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง ว่าพี่น้อง ญาติพี่น้องทางใดหลาย แม่นเบิดครับ นี่
จะเบิ้งเงาอะไรเนี่ย
ลูกหลานเลี้ยนหลอนครับ
เชื่อแล้วด้วยนี่ตัดก็เอากันได้
ไม่ไหวอัพคลิปมาเลย พอจะลั่นระบบมุน มันจะระยะ
โอ้ไก่คำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็บ่เห็นแล้วครับ
เบิดไป2-3ปั่นแล้วละ
พูดล่ะสังหลานอยู่ครับ
เอาดีๆนะ
ปันโนกี้
นี่เขากี้กินเอากันไร
ปันโนกี้หน้าหนาวนี่ตัวนึงไม่เอาไป
เดี๋ยวตั้งแจ้งเดี๋ยวอีเตียน
กี้ปิ้งไก่
ของบ่
กี้เขาท่าไข่ หน้าหนาว
มึงนั่งตั้ง
บางคนก็
โต๊ะ
อยากกระทายเป็น
บ้านประเด็กบอง
นี่ก็แจ้ง
แจ้ง
บ้านประเด็กบองบางคนก็
กินแต่น้ำปลาแล้ว
เอาครับ ซุ่มนุ่มกันครับ
ทำข้าวจี้ทำข้าวจี้
จำหน่อยๆจำหน่อยๆ
กินข้าวจี้ ยามหนาว
ผ้าตัด
หนาวหนาวเย็นเย็น กินข้าวจี้ได้แรง
กินข้าวจี้น้ำมูกสิแม่
กินข้าวจี้ยามหนาวครับ
ไปยัง
ปลาปลา
เปิดไฟครับเปิดแฟลชดีค่ะเอาปลา โอ้มีเต็มครับอุ่นสม
เฮ้ยล่ะ
เพราะว่าตะพูดสาวพูดเฒ่าครับ
น้ำก้อนพอละ
จี้เขาเป็นเบิดสุมือเนี่ย
กี้เขาผู้สาวว่ากี้เขาบ้านปลาแดกบอง
เขากี้ดี
ยัดใส่ปลาแดกบองยัดใส่ปลาแดกบองตัว
สาวกี้ได้ผู้เฒ่ากี้ดี เด็กน้อยแห้งมาก
สิได้รีบทายครับเพราะว่า คำมาวังนี่บ่มีไฟครับ ไกลครับแล้วครับ
เตา
มึงก็ดึงว่าเหนียว
มาทางคุณกันทางคุณกันกำลังปั่นอยู่กับหันไปตัวทางคุณกำลังปั่นอยู่นั่น
ประดิษฐ์ประดอย ลูกนี่แม่ขีบมัน
โทรมาเอิ้นไปกินลาบเป็ดมา
เอ้ยเอามาเอามาสีบ้าน
ก็ไม่เข้าไป
น้องหาแม่ยังมึงเห็นยังเห็นกิน
ยังเอาไปซุ่มแซวหมูตัวปีใหม่แม่แต่ของ
ต้องไปเลยกูบอกไปกินน้ำน้องกูได้กินน้ำเขาน้ำคน
ยังนอนอยู่นี่
เขามาอยู่สั่งว่าเจ้าแม่ เจ้ามันยังมากินอยู่สนุก
ไปจำมาแต่ความบ่ดีมาบอก
หาเมื่อเจ้ามึงบอกหยังสั่น
เขาดีนะ
เอาทางอ้อมกองไฟเลยครับวันนี้
บ่ดีคักเนาะมึงเนาะ
เบิ้งครับ
ถ่ายคลิปอยู่ บักปอกหัวตะออกว่าง
โอ้ยแม่ของกินมันแนวหักหน้านะหักของแกเคิงมาต้องหักดอกลามันค่อยบ่หอน
อ้อมเลยครับพี่น้อง
มา
อีกับพ่อใหญ่ร้านนี่ล่ะ
เมื่อกี้
หันกันหักออก
เอาละ
เบิ้งว่าผู้ใดในเฟซ
เอาจะน้อยเอาจะน้อย
พี่น้องเบิ้งเอา เป็นเพื่อนกันอยู่ในเฟซครับ
เฮ้ยบ่ได้ตาย
เสร็จแล้วบ่อยากตายเขาอีคนโดนนึง
เนี่ย
หันละบัดนี้ก็ไปพุ่น
ไปเอิ้นนี่แกงกับแม่มากอดแขนเมียว่า
ถ่ายทั้งอากาศครับ
ไอ้ขอโทษไอ้ ไอ้เจ็บคออิหยังก็อิหยังก็ หันใจบ่ออกหันใจบ่ออกตัวบ่ได้บอกไอ้ไปหัดคอ แขน กอดแขนเอาแขนนี่แขนไปจอดกอด กอดกินหอนเมียหลาย
จะ
ไปอีกมีสีตะมา
อย่าเล่นน้ำ
วันนี้กินข้าวที่วันนี้กินเที่ยว ต้องเดียวกันนี่ละ
วันนี้กินข้าวที่กะทิเบิดท้องจาน
กินจะเนียว
ถ้าได้กินข้าว
เอาน้ำ
อันบ้านเลยกินข้าวเพิ่นว่ากินจะมีกะทิ
มืดเขามืดเขาพี่น้อง
เอาละ
กินมีกะทิกัน
สิปิดคลิปแล้วครับ พี่น้องครับปิดคลิปแล้ว กดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ช่อง Lung Mai ไดสตาร์น้ำนะครับ กดติดตามให้น้ำแน่ครับ สวัสดีครับไปละ